สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้เรากำลังจะไปที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ อุ้ยอยู่ในเชียงใหม่ ไม่ไกลแน่เลย ไกล แต่ว่าวันนี้ที่เราไปกันค่ะ เพราะว่าช่วงเดือนมีนาถึงเมษาของทุกปีเนี่ยที่ภาคเหนือตอนบนของเราเนี่ยก็จะมีคล้ายๆบวชเณรฤดูร้อน แต่ว่าที่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยเราจะมีชาวไทยใหญ่ค่อนข้างที่จะเยอะ เขาก็เลยมีสิ่งที่เรียกว่าบวชลูกแก้วหรือว่าบวชส่างลอง และถ้าสมมติว่ามีน้องสามเณรบวชเยอะมากๆเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าปอยส่างลองเป็นงานใหญ่และแน่นอนค่ะ วันนี้เราจะไปปอยส่างลองกันที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คณะกรรมการเฮาก็จัดวันนี้ครับ
เพราะว่าหลาย ๆ คนก็ทางช่อง NBT ภาคเหนือของเราเนี่ยก็พูดได้เลยว่ายังไม่เคยมีใครไปหรือเปล่า ไปปอยส่างลองที่อำเภอเวียงแหง เพราะว่าส่วนมากถ้าพูดถึงปอยส่างลองก็จะนึกถึงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน หรือว่าอำเภอแม่สะเรียงอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะไปกันที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมันก็คืองานปอยเป็นงานใหญ่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เขาจะมีความยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน แล้วก็จะมีความเป็นแสดงถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์วัฒนธรรมแค่ไหน เดี๋ยวเราไปกันแต่ลืมบอก วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดดำมานะคะ วันนี้ใส่เสื้อพื้นเมืองมาด้วยเพื่อที่จะได้เข้ากับชาวบ้านที่นั่นด้วยที่อำเภอเวียงแหงนั่นเอง แล้วก็วันนี้แก้มได้ติดต่อเพจที่นี่เวียงแหงไว้เพื่อที่เราจะได้มีคำแนะนำในการถ่ายแล้วก็เราจะได้ข้อมูลด้วยเป็นอะไรที่ใหม่มากๆสำหรับแก้มยังไม่เคยมาเลย เคยเห็นแต่ขบวนบวชลูกแก้วผ่านหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่เคยแบบเข้าร่วมกับเขาจริงๆสักทีเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันค่ะ
เปียงหลวงค่ะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศไทย ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน นั่นก็คือรัฐฉานเมียนมานั่นเองค่ะ ซึ่งประชากรที่อยู่ในหมู่บ้านเปียงหลวงค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นชาวไทยใหญ่ ดังนั้นเนี่ยเปียงหลวงแห่งนี้ก็เลยมีกลิ่นอายความเป็นชาติพันธุ์ไทยใหญ่ที่เยอะมากๆ เยอะมากกว่าคนไทยเราอีกค่ะ ทั้งวิถีชีวิต วัฒนธรรม ประเพณี ไปจนถึงการแต่งกายและชีวิตประจำวันเลย เป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจสำหรับพวกเราและทีมงานมากๆเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ถึงที่อำเภอเวียงแหงตำบลเปียงหลวงแล้ว แล้วก็จริงๆ วันนี้เรามาวันที่ 21 เมษาซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งมีการแห่ไปแต่ว่าบ่าย 3วันเนี้ยก็จะมีการแห่อีกรอบ ซึ่งตอนนี้ก็บ่ายโมง48 ก็อีกสักพักหนึ่งก็จะมีการแห่อีกหนึ่งรอบค่ะ แห่
ลูกแก้ว อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่มาปอยหลวงแล้วก็ที่มาปอยส่างลอง ซึ่งพอดูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสถานที่ในการจัดงานหรืออะไรก็ตาม รู้สึกว่ามันคล้ายๆปอยหลวงบ้านเรานี่แหละ งานก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นงานปอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปอยเชียงใหม่ <laughs> ปอยทั่วไปนะไม่ใช่ปอยลำปาง ก็จะเป็นเหมือนงานปอยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโชคดีมากตรงที่เราอ่ะได้จองห้องพัก ไว้ที่อยู่ตรงข้ามกับงานเลย เพราะฉะนั้นการเดินเหินก็สะดวกมากเพราะเราจะเดินไปกันนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านเปียงหลวงเป็นที่จัดงานใหญ่ ข้างในก็จะมีซุ้มของขายมีของเล่นแบบปลาโป่งอะไรอย่างงี้ด้วยนะตอนคืนเนี่ยคิดว่าน่าจะสนุกมากๆ แต่ว่าตอนกลางวันตอนนี้เนี่ยคือแก้มจะเข้าไป ในงานที่ในโรงเรียนก่อน ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 2:51 ก็ใกล้บ่าย 3แล้วก็ใกล้จะมีการตั้งขบวนเพื่อที่ จะขบวนแห่ส่างลองค่ะ จากโรงเรียนบ้านเปียงหลวงจะไปที่วัดฟ้าวังอิน จากที่สอบถาม ผู้รู้ที่นี่มาค่ะ ก็คือเขาเนี่ยจะแห่ส่างลองไปทำการดำหัวแล้วก็ขอสุมา ที่ วัดฟ้าเวียงอินที่เจ้าอาวาสที่วัดฟ้าเวียงอินแล้วก็มาทำการบวชที่วัดเปียงหลวงแห่งนี้นี่แหละ ซึ่งตอนนี้ที่แก้มยืนอยู่ก็คือเป็นงานที่จัดภายในโรงเรียนแล้วก็ข้างหลังตอนนี้ก็คือจะเป็น ส่างลองที่กำลังแต่งตัวเพื่อเตรียมที่จะ ขึ้นขบวนแห่นั่นเองค่ะ
ปกติแล้ววันนี้เราจะไปดำหัวที่วัดฟ้าเวียงอินกลับมาแล้วก็เอาลูกแก้วเราเข้าไปรับศีลแต่วันนี้เราดูแล้วอากาศมันค่อนข้างจะร้อนเราก็เลยยังไม่ออกเรากลัวลูกแก้วเราจะไม่สบายเราก็เลยเลื่อนเวลาช้านิดนึงแล้วไปดำหัวที่วัดฟ้าเวียงอินเสร็จแล้วก็กลับมาก็คือจะให้ลูกแก้วเรากลับไปอาบน้ำที่บ้านที่ใกล้เคียงที่ตามบ้านญาติ
เรากำลังจะ
รถน้ำไหนก็อยู่ไว้ตั้งนาทีป่าพักดูที่ตั้งเขามากันเนาะ
ขึ้น รถตามขบวนแห่ไปแล้วก็แน่นอนว่าเราจะนั่งหลังเราไม่นั่งหน้าแน่นอนขอบคุณค่ะ
ความกันเดี๋ยวมี
เดี๋ยวเอากล้องใหญ่ขึ้นก่อนเลยไม่เป็นไร ขอบคุณค่ะ ว้าว ตอนนี้ค่ะคือเราก็ถึง วัดฟ้าเวียงอินแล้ว แล้วก็ ชาวบ้านตรงนี้กำลังจะ ขึ้นก็เป็นขบวนแห่ค่ะ ขึ้นไปที่ตรงเจดีย์ชื่อว่ามาระชีนะเจดีย์อาจจะแอบไปกับเขาได้ปะ ด้วยชุด อันนี้คือเราอยู่ท้ายแถวนะคุณผู้ชม อันนี้คือ โอ้ คนเยอะมาก
ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ทุกคนตอนนี้เรากลับมาจากการแห่ส่างลองแล้วนะคะ ที่วัดฟ้าเวียงอินเนาะก็คือมีการแห่โอ้โหฟ้อนสนุกสนานเลยรอบโบสถ์ รอบเจดีย์3รอบแล้วก็เข้าอุโบสถ เสร็จแล้วก็นำส่างลองเนี่ยกลับที่พักที่พักก็คือกลับที่บ้านค่ะ ก็คือนำส่างลองทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านไปอาบน้ำทานข้าว แล้วก็ซุ้มเมื่อเช้าที่เราไปถ่ายนั่นคือที่นอนของส่างลอง คือส่างลองจะไม่สามารถนอนที่บ้านได้ ส่างลองก็คือไม่สามารถนอนที่บ้านได้ก็คือกลับบ้านแค่ไปอาบน้ำกินข้าว ยังกินข้าวเย็นได้อยู่ กลับบ้านไปอาบน้ำกินข้าวเนาะแล้วก็กลับมานอนที่ซุ้มในโรงเรียนบ้านเปียงหลวงที่เขาจัดทำไว้ให้เพื่อส่างลองโดยเฉพาะ เขาบอกว่าจะมีกิจกรรมแบบฟ้อนหน้าซุ้มส่างลองด้วยนะตอนกลางคืน ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูกัน แล้วก็
เราจะไปเที่ยวงานปอยกันเนี่ยคืองานปอยที่ใฝ่ฝัน งานปอยที่มีของกินเยอะๆ มีดนตรีมีชาวบ้านเดินไปทั่วและที่สำคัญมีอาหารไทยใหญ่แก้มอยากลองมานาน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองอาหารไทยใหญ่ในชุมชนบ้านเปียงหลวงที่มีคนไทยใหญ่เป็นจำนวนมากกัน ก็คนพื้นที่ทำอาหารพื้นถิ่นก็ต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะ ก็มั่นใจ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้แก้มขอกลับห้องพักไปเก็บของชาร์จแบตกล้องเลยเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาเจอกันดีกว่าไป คุณผู้ชมเรากลับมาแล้วกับตอนกลางคืนมืดๆดึกๆดื่นๆ อันนี้คือปอยหลวงของจริง นี่คืองานปอยของจริงเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่ 2 ที่เราอยู่ที่เปียงหลวง แล้วก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่ที่เปียงหลวง เพราะว่าเราต้องกลับเชียงใหม่แล้วรู้สึกว่าอยากอยู่ที่นี่นานกว่านี้นะ เพราะว่า ด้วยความที่งานเขามีถึงวันที่ 25 ด้วยค่ะ แล้วก็บรรยากาศมันอบอุ่นแล้วมันก็น่ารักมากบรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็เช้านี้ค่ะ เขาจะมีการแห่ส่างลองเนี่ยไปตามวัดต่างๆ ในตำบลเปียงหลวงในแถวหมู่บ้านแถวนี้ละกัน ก็จะมีวัดป่าไผ่เริ่มจากวัดจากโรงเรียนเนาะไปวัดเปียงหลวง ไปวัดป่าไผ่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทางของเส้นข้างหลังตรงของแก้ม ก็จะไล่ไปตามวัดเนาะเสร็จทั้งหมดก็จะประมาณก่อนเที่ยง แล้วก็กลับมาที่โรงเรียนบ้านเปียงหลวงหรือว่าซุ้มของส่างลองนี่แหละแล้วก็กลับไปที่ซุ้มพักก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีแห่อีก ซึ่งเราไม่ได้อยู่ตรงนั้น คุณผู้ชมคือไปถามกำหนดการจากเจ้าของงานมา ไม่ได้ว่าเจ้าของงานกันเป็นผู้ช่วย ทีเนี้ยจากกำหนดการเดิมที่คือไปแค่3วัดอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะก็จะเปลี่ยนเป็น ถ้าสมมติว่าไปวัดนี้ไม่เจอเจ้าวาดก็จะย้ายวัดอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะรอบชุมชนแถวนี้ ซึ่งมันจะทำให้เสร็จเนี่ยน่าจะประมาณเท่าเมื่อวานเลยก็คือช่วง6 โมง 5 โมง 6 โมงกว่าเลย แก้มก็เลย อาจจะต้องลาคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก็แก้มจะฝากบรรยากาศแห่จากโรงเรียนบ้านเปียงหลวงไปที่วัดเปียงหลวงให้ค่ะนะเพราะฉะนั้นก็เราขอจบ Vlog EP นี้ที่ตรงนี้ค่ะงานปอยส่างลองเปียงหลวงเวียงแหงที่โรงเรียนบ้านเปียงหลวงค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามนะคะว่า EP หน้าแก้มจะไปไหนแต่ EP นี้พูดเลยว่าอิ่มเอมใจ happy fulfill มากๆเลย complete ทุกอย่างเลยค่ะขอบคุณทุกคนที่นี่ด้วยนะคะที่น่ารักกับแก้มเจอกัน EP หน้าเราจะไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ